ผู้ที่ไม่รู้ว่ายอดของความรวย
ครับ
หรือความรวยที่น่าปรารถนาคืออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ความจนที่น่ากลัวเนี่ยมันคืออะไร นี่ก็เพราะเขาไม่รู้จักเรื่องของชีวิต คำว่าไม่รู้จักเรื่องของชีวิตนี่ก็อยากจะบอกว่า เพราะเขาไม่รู้ว่าไอ้รากเหง้าของมนุษย์น่ะนะ ของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่ความรู้จักเรื่องของชีวิต สิ่งที่ควรจะเรียนรู้เป็นเรื่องแรกก็คือรากเหง้าของความเป็นมนุษย์มันอยู่ที่ตรงไหน รากเหง้าของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่ความรู้เรื่องของชีวิต
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ว่าเรื่องของชีวิตนี้คืออะไร เกิดมาทำไม แล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราก็จะไปหวังไปปรารถนาไปดิ้นรน ในสิ่งที่ล้วนแล้วแต่นำความร้อน ความทุกข์ ความกระวนกระวายมาสู่ใจเรา อย่างที่เจริญถามเนี่ย
ครับ
แต่ทั้งๆที่รู้แล้วว่าไอ้ความรวยที่น่าปรารถนาคืออย่างนี้ แต่ยังหยุดความดิ้นรน
ครับ
ที่จะอยากได้ตำแหน่งการงานยศศักดิ์อำนาจวาสนาทรัพย์สินเงินทอง อย่างที่คนอื่นเขามีไม่ได้ ยังอยากได้อยู่ ก็เพราะไม่รู้ว่าไอ้รากเหง้าของชีวิตนี่มันคืออะไร